ที่พลังงานพวกนี้มีวิญญาณผีเยอะแยะเนี่ย ให้มันมาเป็นสักขีพยานได้แล้วแกเหนือผีพวกนี้เหรอ มันไม่ได้เหนือเลยถูกต้องไหม นั่นแหละแต่เขาได้เกิดเดี๋ยวเขาได้มีลูกมีร่างแล้วสร้างกุศลสร้างบุญบารมีอย่างที่ข้าสร้างข้างบนน่ะแกไปกับมันแกไม่เห็นหรอกมันไปแบกหินแบกทรายแบกปูนถ้ามันเป็นคนเลวมันจะไปแบกหินแบกปูนสร้างพระสร้างเจ้าให้ผืนแผ่นดินนะ แกเป็นคนพุทธใช่ไหม เป็นชาวพุทธใช่ไหมแกเห็นไหมว่ามันไปแบกหินแบกทรายสร้างองค์พระองค์ใหญ่อ่ะมันเป็นกุศล เดี๋ยวข้าจะขอกุศลที่มันสร้างเนี่ยมอบให้แกทั้งหมดเลยขอขมากรรม และทุกคนที่นี่นะข้าจะบอกขอบุญกุศลที่สร้างเนี่ยเนี่ยแกมีบุญไหมทำไหมมีนี่มีบุญไหมมีบุญใช่ไหมมีบุญใช่ไหม
มีค่ะทำค่ะ
มีบุญใช่ไหมขอเรากำหนดจิตแล้วขอแผ่เมตตาเนี่ยให้กับเขาเถอะ ขอวิญญาณดวงนี้มีความสุขมีความสงบ นะมีความสบายกายสบายใจนี่คือหนทาง ใช่ไหมถ้าเรามาดูอย่างนี้แกเห็นชัดว่าเนี่ยอีหนูคนนี้ มัน มันมันไม่ได้เป็นคนโหดร้าย แต่ตอนที่ฆ่าแกมันคือผู้ชายใช่ไหมตอนนั้น
ใช่
ใช่เห็นไหม มันคือผู้ชายมันโหดร้าย นะมันมาทำร้ายแกแกเป็นผู้หญิงใช่ไหมตอนนั้น แกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ผู้หญิง
แล้วมันมาฆ่าลูกแกด้วยมันมาข่มขืนแกปะ
ข้าเป็นผู้หญิง ไม่ใช่มันมาฆ่าลูกข้า
เป็นฆ่าครับ
มันมาฆ่าข้า
ใช่
แต่ก่อนที่มันจะมาฆ่าข้ามันโดนสั่งมา มันให้คนสั่งมันในทีมีคนสั่งมันให้มาฆ่าแต่คนที่ฆ่าอีกคนที่มันสั่งฆ่าฆ่ามันทิ้งไปแล้ว
ใครสั่งมัน ดีแล้วงั้นจบไว้แค่นั้นลูก ไอ้นี้มันโดนสั่งอ่ะ มันไม่มันไม่รู้เรื่องหรอกถ้ามันขัดคำสั่งมันก็ลำบาก มันเพนโดนคนสั่งมาแกปล่อยมันไปเถอะถ้าเป็นขึ้นศาลพยาน
แต่มันเป็นคนแทงกูเองเลยนะ
มันไม่แทงไม่ได้ถ้ามันไม่แทงแกนะ มันก็อย่าโดนแทงเพราะมันโดนสั่งมาแกรู้จักนักโทษประหารไหม นักโทษประหารน่ะโดนเพชฌฆาตยิงอ่ะอย่างนี้นะไอ้ไอ้นักโทษประหารที่ตายไปต้องไปฆ่าเพชฌฆาตด้วยสิ เพชฌฆาตโดนสั่งมาคนเพชฌฆาตเขาไม่มีความผิดคนผิดคือคนที่สั่งมันมานะถ้าแกปลูกข้าวเนี่ยแกไปรับจ้างปลูกข้าวเนี่ยแกได้วันละอ่าได้วันละวัดเท่าไหร่ก็เท่าแกสมมติวันละสองร้อยบาทเนี่ยสองร้อยหลึงของแกเนี่ยได้ไหม คราวนี้ข้าวมันงอกรวงขึ้นมาเนี่ยข้าวเป็นของแกไหม ก็ไม่ใช่เพราะแกได้รับเงินงั้นผลที่ออกรวงของข้าวก็คือเป็นเจ้าของถูกต้องไหม เพราะงั้นอันนี้เหมือนกันไอ้ไอ้สาวเนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้มาฆ่าแกก็เพราะมันโดนคำสั่งมางั้นแกอย่าไปแค้นเคืองมันเลยมันทำให้วิญญาณแกหม่นหมองแกฆ่าคนสั่งอะถูกต้องแล้ว ไอ้นั่นแกกับมันอะเดี๋ยวต้องไปเผชิญชะตากรรมมันอีกเพราะงั้นแล้วไอ้ไอ้เนี่ยปล่อยมันไปเถอะ มันไม่ได้มีความผิดหรอกมันไม่รู้เรื่องด้วยแกเข้าใจที่ข้าพูดไหม แล้วแกอยู่กับข้า อยู่กับข้ามีความสุขเดี๋ยวข้ากินอาหารทุกมื้อก็ไปถึงแกแกจะไม่ต้องมีความดิ้นรนแล้วก็อยู่ในความมืดมนอย่างนี้ตลอดไปเข้าใจไหม แกยอมรับตรงนี้ไหม จะปล่อยมันไหมลูก ข้ารับรองด้วยจิตวิญญาณข้าเลยว่าแกจะหลุดพ้นจากเครื่องร้อยลัดและความเศร้าหมองอย่างนี้ แล้ววันนี้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวข้าจะเรียก เทวดาอะไรมาเป็นสักขีพยานบุญให้ ขอให้แกได้มีทิพย์วิมานแค่แกมี เขาเรียกว่า มีสติและระลึกถึงตรงตามความเป็นจริงแกจะหลุดพ้นโซ่ตรวนเหล่านี้ที่มาร้อยลัดแกให้จมอยู่กับกระแสอย่างนี้เลยลูก ลูกเข้าใจไหมที่พูด ปล่อยมันไปเถอะ มันเป็นมันเหมือนเป็นการทำกุศลเดี๋ยวมันก็ต้องไปช่วยเทองค์พระนี่มันแบกหินแบกทรายเนี่ยถือเป็นกุศลสูง